วันนี้ครับ เรามาทดสอบไมค์กันอีกครั้งครับ นี่ครับ เห็นยังครับวันนี้เห็นยังล่องไม้ว่ามันจะไก่
แม่นครับ
ว่าเขาลือเขาซาว่าไก่แม่นครับ
แม่นต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ
มันอีหลีว่า นี่ครับ อันนี้พี่อยากรู้กันปะ
ครับผม
เขาจะย่างไปทางไหนเขาย่างไปทาง
ลงตรงเลยครับ
ลงตรงนะครับ
ครับผม
ไปครับ
ไป
เดี๋ยว ตอนนี้เขา บ่มีกล่องที่อยู่ข้างล่างโอ้ยถ้าได้รีวิวตู้อยู่ <laughs> งัวสิส้นเฮาป่ะครับ
บ่ครับบ่
บ่ส้นนะ
บ่ส้นครับน้องยางไม่ต้องริมคลองนะครับเราคลองไปเดี๋ยวแต่
ลงไปพุ่นเลยครับ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นคลื่นไม้ครับ นี่เป็นคลื่นไม้ ที่ลงตลาด ไปรถเฮาครับ อ่ะ โลโล โลโลโล โลโล เฮ้ยยังสบาย สบายสบายเอาตัวนั้นนะครับ
โล โลโลโล
โลโล ฮะ
เริ่มเก่าเก่าแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปเรื่อยๆครับ
โลโลหายตัวนี้
เอาขึ้นดิ
โล
ขึ้นดิหายไปแถบ
หายแล้วเมื่อคือว่าคือเมื่อกี้นี่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ปุ๋ยไหล
ครับงัวอะไรครับ
หิวอะไรอยู่เนี่ย เขาตรงยางไปหอดใจ
นี่ละ
ยางจะมามันรุด
แมนครับมาของเจ้ารถของใครสีรถน้ำบ่แต่ของใครว่าเสียงก็มาตามเรา
เดี๋ยว ว่าเป็นยังครับ ใส่โดนไปครับไม่
ใส่ได้ประมาณ 3-4 ปีแล้วครับ
3-4 ปี
ครับ
รอ1 2 3
ซื้อมาเก็บครับไม่ได้ซื้อมาใส่ นนๆใส่เท่านึง
อ๋อ ไม่ค่อยได้ใส่
ครับผม โลโลหายแล้วของผม
อย่าบอกอย่าแพ้ไม่แล้ว
โอ้ยเนาะ
ไปอีกครับไปอีก เอา จน โอ้คือไก่เป็นตะการย่างครับ
โอ้ยเจ้าตัวผ้าไผ่ยางมาก เอาทั้งพวกนี้ก็ได้มันยางเก่งงัวอะไรมันเนียมหมดนะ
โอ้งัวแนมแล้ว งัวทางคุณครับ
โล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 หนึ่งสอง
สอง
สัญญาณตัวนี้ซาแล้วครับ บอกปุ๊บก็ออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกซาแล้วครับ
ครับ
โล
โล
ตอนนี้ตัวนี้นี่มีเสียงแป๊บๆแล้วนะครับ
แมนครับ
แม่นครับ
แมนแมนเบาปุ๊บ บ่ออกแล้วเว้าเราออกซ่า คือว่าสัญญาณมันใกล้แล้ว
เอาลองตัวนี้ไปครับ
โลโล
โล
โลหนึ่งสอง
สอง
โอ้ตัวนี้ยังชัดเจนอยู่ครับ
อยู่ครับ
เนี่ยโลโล
โล
เบ้าแล้วครับตัวนี้
อันนี้เสียงเต็มอยู่
ครับตัวนี้เบ้าแล้ว
แต่อันนี้มันคือดังคือจอยๆไว้เดี๋ยวผมลองมัน โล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 หนึ่งสองสาม
เห็นบ่บ่แม่นว่าอันนี้เด้ผมบ่ได้เบ้าเล่นเด้
ดีป่ะโลหนึ่งสองสาม
สาม
โลหนึ่งสองสาม
สองสาม
สี่ห้า
สี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่
สามสี่
100 เมตรได้ปะ
เออ ได้ไหม
ได้ไหม
ไปต่อไปอีกคำนะครับ
โอ้อ๋อครับครับครับ
งัวคือยืนเบื้องห้อง
มาเลยต้องพ่นนี่ เดี๋ยวมันยังหามันแหม่
เคยมีประวัติงัวแลน ใช่คนป่ะครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
โลโลหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สามสี่
สามสี่
โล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 หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
โอ้ยตัวนี้ตัดเอ้ยตัวนี้มันเสียง มันเป็นไงล่ะ มันบ่คือเก่าแล้ว ยิงใกล้ยิงหาย
เหมือนสัญญาณมันขาดป่ะครับ
แมน โล
โล
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
โล
โล
มันก็เบาเบาเบาลงไหล
อ๋อเบาลงโลหนึ่งสองสาม
สองสาม
กันยังสี่
สี่ห้า
สี่ห้า
นักร้องด่าเลยยังสี่เมื่อย
เอาไปอย่างเขาลองสัญญาณความไก่เบิ่งว่า มัน ไม่ตัวไม่มันสิได้ไก่ส่ำใด โลหนึ่งสองสามสี่
สามสี่
หนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่
โลโลโล
เดี๋ยวผมอยากลงไปหันจังหน่อย
ไปไปครับไปครับ
เดี๋ยว
ฟังไงที่นี่
ยางลงไปใช่ไหม
หาแนวบังกัน
หาแนวบังกัน
ทดสอบทดสอบ
ทดสอบ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
สี่ห้า
สี่ห้า
หกเจ็ด
หกเจ็ด
แปดเก้า
แปดเก้า
เอ้าแต่ก่อนเครื่องบ่ดังสีเลย
ก่อนเป็นเลย
หันมานี่เงียบแล้วบ่ได้ยินแล้ว
โอ้ โลหนึ่งสองสาม
สองสาม
สี่ห้า
สี่ห้า
โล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 
อ้าวนี่รุดแล้ววะ
รุดแล้วครับตัวนี้ รุดแล้วด้วยครับแล้วนี่เปิดไปแล้วนี่
อ๋ออีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งใส่บ่ได้แล้ว
ใส่ไม่ได้แล้ว
ครับเปิดไปแล้วนี่เปิดอยู่นี่ เปิดอยู่นี่
ครับ
นี่เปิดแล้ว
เดี๋ยวเราลองโลโล โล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  เอ้ขันสัญญาณมันเบาอ่ะ มันจะเสียงมันก็เบาลงตามนะครับ
แมน
โลหนึ่งสองสาม
สองสาม
สี่ห้า
สี่ห้า
เอออันนี้ยังชัดดีเว้ย
เออ
เฮ้ย
ไปอีก
ไปอีกนะครับ
ไปอีกจนมันรุดมึงเลยจักเม็ด
<laughs> ตอนนี้เขาอยู่ศรีสะเกษครับ เขาลองไม้เบิ้งว่า ไม่ BOTH เนี่ยครับไมค์ลอย BOTH เนี่ยครับ ว่ามันสิได้ไก่ซ้ำใด <laughs> เอาให้มันหลุดเลยมันสั่น <laughs> ย่างจนหายใจบ่อิ่มแล้ว รถทดสอบ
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 1 2 3 1 2 3
1 2 3
1 2 3 4
2 3 4
1 2 3 4
3 4
โอ้ ปั่นหอกระจายเข้าคุยบ้าน คือยางออมบ้านเลยก็ได้ตัวนี้ นี่ครับ เราอยู่ ระยะจักเมตรวะ
จักเมตร
2 3มั่งเนี่ย
300แล้วมันป่ะครับ
300แล้วมันป่ะครับ
ว่านี่ครับ300 300แล้วนี่
300 เมตร 300 เมตร
300 เมตร
แม่นป่ะ
แม่นป่ะ
ประมาณนี้นะครับ สบายสบายเลย
สบาย รับงานกีฬาได้
กีฬาได้
ผมมีผิดหวังตัวนี้ แล้วรอบสนามฟุตบอลก็ได้
นี่ครับเขาอยู่ประมาณ โอ้ ไก่ตัวละ
ไก่ไก่ครับไก่ ไก่เลยท่านผู้ชมก็หันมาทางนี้เบิดเลย
เอารถมาขับนะครับ
เอารถมาขับนะครับ
โอ้ เอาเขายางไปหอดขั้นแท่นั่นนะครับ
หรือฮอดบ้านคนก็ได้นะครับ
บ้านได้ครับ
นี่บ้านกองนี่
ไปอีกหมู่บ้านหนึงเลยป่ะครับ
ทางผ่านเจ้าเมื่อกี้นี่แหละไปขี่รถตามคนเจ้าเมื่อกี้นี่ละ
เอาผมมาจากบ้านนั่นมันป่ะครับ
แมน
ผู้ใดปักบุตรให้ผมบ้านนั่น
เจ้าแรกจะไปหุ่นเป็นบ่
<laughs>
จะไปร้านหุ่นเป็นบ่ที่แรกอะ
แม่นครับไปร้านนั้น
น้องมันเปิดร้านหมูกระทะไปแล้วที่นี่
ครับ
ผมเห็นงานอยู่กรุงเทพผมบอกว่า ปักบุตรเนี่ยปกติเฮียมันอยู่นี้พอดีมันบ่ว่างมันยากอยู่ก็เลยปักบุตรตรงไหนเลย
ครับ ก็เลยไปโผล่อยู่หลังโรงเรียนคนครับ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล 1 2 โหล มิดซีรี โหลโหล
โหลโหล
ไฟดับป่ะครับทางนั้น
ครับทางนั้น
โอ้เริ่มเสียงเริ่มขาด
เริ่มขาด
เสียงเริ่มขาด
เสียงเริ่มขาด
เดี๋ยวผมจะย่างนับเก้าขึ้นไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16โอ้สับสนตลอด
สับสนแล้วครับยางไม่นำรับน้ำนี่ เหนื่อยดีเนาะที่นี่
เหียแตกเหียแตก
เหียแตก
6,900มันได้ขนาดนี้มันก็บ่แพงนะสำหรับผมผมคิดในใจ ผมมีเงินผมก็เอาเลยแหละ
แม่นบ่ครับ
แต่ตอนนี้ผมหนีหลายอยู่
โอ้ก็บ่เป็นหยังตัวเก่าก็ใช้ได้คือกันครับ
ครับใช้ได้อยู่เดี๋ยวมีปัญหาอย่างเดียวต่อไปนี่ก็ จะหาแต่เจ้าแล้วที่นี่
<laughs>
เอาอีหลี
ก็ไปแอมก็ดีแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ
เฮ็ดใหม่มาก็เข้าตาแล้ว
เขาตาเสียงกระจายดีขนาดเลยที่นี่ <laughs> เดี๋ยวก่อนท่านล้างให้เงียบเจ็ดเลย
คือบางคนก็สิคิดว่าระยะไกลนี่มันอาจสิได้
ครับ
บัดนี้ถ้าอยู่ในงานล่ะ มีผนัง ผมว่าถ้าระยะไกลได้ในงานมีผนัง บ่น่าเป็นห่วง
มันน่ามีปัญหาดีกว่ามันยังสี่ล่ะ มันคือว่ามันเปิดเรา เปิดกลางหมู่บ้านมันหมู่บ้านก็บ่แย่ไหมครับ
แม่น
มันบ่ได้ยินเบิดไหม ปกติของเขาสีใบมันคือดังแท้วะ ของเจ้าของกล้องก็เห็นมันคือดังสำเนีย
<laughs> โอ้
เนี่ยครับเดี๋ยวอาจารย์มันมาจบ
อยู่ที่ตั้งขาคอดนะครับ
ครับ
อยู่ที่จูนคอด ก็มีเสียงเลย เสียงก็มาเลย
เสียงก็มาเลย เครื่องต่อเครื่องเลยเสียงนี่
โลทดสอบ
ทดสอบ
ว่าระยะนี้สบายแล้ว
สบายแล้ว
ผู้ใดใช้ไม้ตัวนี้
นี่
นำหาคนเว้ารถ
เว้ารถ
หายแท้
หายแท้
<laughs> ผมสิเฮ็ดตัวไม้มาไว้ตะไคร้
ตะไคร้
บ่คือหยิบไปสิเนาะ
มาทางนี้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าแล่นเลย
ไงจะบอกนี่มันได้ยินนำนี่นะ เมื่อย อยากได้ ตู้ครับ8นะอยากได้เรื่องรีวิวฟืนสั้นนะ
โอ้โห มันก็สิมีตัวเริ่มต้นก็คือ LD14 ครับ
ครับแต่ตัวนี้มันแม่นบ่
เพราะอันนี้ตัวน้อยกว่า
ตัวหน่อยก็ว่า
อันนี้ LD10 อีกรุ่นหนึ่งใหญ่มา14
14
แล้วก็20 14นี่คือตัวเริ่มต้นสำหรับกับ4ครับ ข้างละ4
ข้างละ4
บัดนี้ มันเป็นหยังคือมีตัวถือกับตัวแพง กับใดคือกันแต่ว่า เนื้อเสียงมันสิไปได้ไกลกว่าไหม
แมน
ตัวแพงมันก็สิเฮ็ดได้แห้งกว่า แต่ว่าก็สิบ่พังทั้งสองตัวครับ
กันของหน่อยไม่เล่นของไงมันก็หนักมาแล้วเนาะ
แม่นครับ
มันต้องสูสีสูสีกันแน่
แม่นครับ
แต่ของเจ้ามันเหลือเพราะเบื่อมันเหลือแต่ดอกมันไหว ต้องฟังมันจะโตแล้วนะ
ครับ
เพราะเบื่อยังสบายไปบ่พลิก เลยเครื่องไปก็ลั่นแล้ว
แม่นครับ
แต่ตัวนี้เปิดอยู่ งานบวชเนี่ยตัดเส้นนั้นได้เบสนะ
บ่ครับ
ตัดตรงนั้นเดี๋ยวเอาเสียงลง
โอ้
เปิดขึ้นขนาดนี้มันบ่ดังอ่ะ
ครับ
มันบ่สมกับ8ใบอ่ะ
<laughs> แม่นอยู่หรอว่า8ใบมันต้อง
มันต้องบอกถึงมันต้องกันนี่แล้ว
<laughs>
เพราะว่า ช่วงแรกๆนี่อุ้ยงานหลายครับ ต้นแต่สิกลับซุมื้อนี้ยังมาเลยเครื่องเสียงก็หลายนำถ้าเฮาบ่ปรับปรุงของเจ้าของนี่มันก็ เกิดแก่เก่าๆแล้วมันก็โอ้เครื่องมันนี่มันจะจางไม่จะเชื่อเด้อไปไว้อีกแล้ว
ครับ เป็นไงครับ
ใส่จังได้มันสิใส่ใกล้ค่ะใกล้แน่
เอ้า ใส่ไกลๆตัวครับขี้ข้านย่างไปงานเนาะ
เออกูอยู่เพื่อนเลย
โอ้อยู่บ้านตัวเนาะ
ใกล้เหลือ
นี่ตรวจสอบไม่ ไม่ลอย โอ้เหงื่อแตก ได้ไกลๆครับตัวนึงเอาไว้ให้ผู้ใหญ่บ้านนอนขาขึ้นหางเบาอยู่บ้านเจ้าของครับ
บ้านบ้านไม่ว่าบ้าน
ไปได้ครับได้ครับพี่ไปได้ครับ
ครับ
คือป่ะครับ
คือครับคือ
คือแล้วนะครับ
มาตรฐานครับ
แน่นอน
ไปได้ครับแม่
ดีมากค่ะ
ไก่อีหลีป่ะครับ
แมงไกลไกลมากเลย
ผมอยู่โคกได้บัวหัน
โคกิโดย โคกิโดย
เอาเก็บเนี่ยเอาทานขึ้น
ดีมากมาก
ครับ นี่
หนาวมันจะด้วยหนาว ไปก่อนเย็น